สวยค่ะเดินจิตมองจบๆจบนิดนึงบ่ายๆทั้งที <c oughs> ต้องเช็คข่าวหน่อย <c oughs> ขอสบัดนึดนึงราคาหุ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยทรงดีเหลือเกิต้องการอะไรเจ้าน้อง <c oughs> มารับรถที่ซ่อมมาไว้นะคะ <c oughs> ทำเข้ไมไปทำไมในเมื่อในใจพร้อมจะอ่อนโยนตามที่มาน้องเอ้ย หมดูเอาไว้นะทั้งหมดที่ฝากระโปรงน่าเปลี่ยนหมดจ้ะเธออ๋อฮยอุ้งมือใครโอบรับเขาไว้ด้วย จะทําเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากกันทำไมในเมื่อคุณสามารถที่จะรู้ก่อนทอี่รถของคุณจะเสียเกตลูฟี่ไทยแลนด์มีเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยทําให้เราเข้าใจง่ายและตั้งค่าต่างๆได้ถูกต้องเกตูฟี่ไทยแลนด์รับประกันการใช้งานยาวนานถึง3ปีเต็มเมื่อเกตม,มีปัญหาลูฟี่ไทยแลนด์เปลี่ยนเกตวัดตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมเกตลูฟี่ไทยแลนด์แถมไฟชิปไลท์หรือไฟแจ้งเตือนในกล่องสินค้าให้ฟรี เกตูฟี่ไทยแลนด์สามารถใส่รูปโลโก้รถต่างๆในมากกว่า100โลโก้ตรงกับรุ่นรถที่ใช้งานเกตูฟี่ไทยแลนด์รองรับกับรถได้หลากหลายรุ่นทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินและรถระบบไฮบริดเกตูฟี่ไทยแลนด์สามารถอ่านค่าหลักๆได้คืออุณหภูมิความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ภายในตัวเดียวรวมถึงค่าอื่นๆอีกมากมาย สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ luffygate.com เก t l u u f y Thailand เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยจึงมั่นใจได้เลยว่าเมื่อซื้อสินค้าแล้วลูกค้าจะได้รับการรับประกันสินค้าและการดูแลหลังการขายได้ตลอดจนให้คําแนะนําในเรื่องของเกตวัดได้อย่างต่อเนื่องและตลอดการใช้งานของสินค้าอย่างแน่นอนเพียงแค่คุณใช้ลูฟี่ XF